อ้วนก็มาดิ อ้วนก็มาสิ แน่จริงก็เดินข้ามมาเลย ทะเลาะกับหุ่นยนต์ แน่จริงก็เดินมา เดินมาเลย ว่าจะกลัวทำไม หุ่นยนต์ตัวใหญ่อย่างกับยักษ์
แสดงอันนี้บ่เลวร้ายเมื่อวานนี้บ่มาคืน
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวมันก็เดินหาหมูอ้วนหรอก เดี๋ยวมันก็เดินหาหมูอ้วนเลย รู้ไหมว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มันเอาไว้ปราบเด็กดื้อ เด็กคนไหนดื้อนะ มันจะเดินหาเด็กคนนั้นเลยนะ รู้เปล่า เออ ถ้าหมูอ้วนไม่ดื้อมันก็ไม่เดิน เออ นอนอยู่ตรงนั้นแหละ น้องกินข้าวเสร็จแล้วค่อยมา มาอยู่ใกล้กันเดี๋ยวก็กัดกับไอ้ดำมันก็วุ่นวายกันไปใหญ่ เห่าอีกสิ อืม มาใช่ไหม เอาเลย เอ้าทานหมดเหรอ โอ้ มันไม่เดินเลยอ่ะ เซ็ง สิ มาสิอ้วนมาสิ อ้วนมาสิ มา มา มาเลย มาสิ มา ฮะ เห่าอยู่นั่นแหละ แม่บอกแล้วว่าน้องกินข้าวเสร็จจะให้มาหมูอ้วนนี่ไม่รู้เรื่อง